โอ้ย
กินนมเปรี้ยวก่อน รู้ไหม อามัมสิ เป็นอย่างไรจ๊ะ ส้มบ่ อมอีกแล้ว อมอีกแล้ว บ่อมไหม อืด กลืน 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 เออ บ่กลืนลงท้องบ่ได้เด้ยาย ตั้งใจ ตั้งใจกิน
โอ้ย
วาย ฮะ ล้างปากล้างคอด้วยน้ำก่อน เดี๋ยวสิกินข้าว เออ เอาล้างคออีก นั่นละ เก่งมาก วันนี้กินข้าวเลยนะ มัมมัม มัมมัม อ้าปาก อ้ำ อ้ำ อ้ำคำน้อยบ่ได้ ต้องอ้ำคำใหญ่ก่อน <laughs> อ้ำคำใหญ่เลยไปเลย กินไข่นั่นนี่ ไข่ ไข่
โอ้ย
อ่ะ อ้ำ เบิ่ง เบิ่ง เอามือลงก่อน มือลงก่อน อ้าปาก ลับ โอ้ย กินยากยากเลยพี่น้องเอ้ย ย่านจะลืมกินนี่แหละ <laughs> มันสิเป็น มันสิลำบาก
ว้าย
เว้ย <laughs> ฮ้องกวนเฮาเด้ ฮ้องกวนเฮาเด้ อ่ะ อ้ำ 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 เออ ตั้งใจกินแล้วมันเบิดนี่ละ เช้าเที่ยงแลงสามเวลา ไป
มานี่
เออ มัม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  เก่งมาก โอ้ ส่วนสิกินได้พี่น้องเอ้ย
ว้าย